ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์แบรนด์นาฬิกา Arnold & Son นะครับ แบรนด์นี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่เก่ามากๆเลย ก่อตั้งเมื่อปีคศ 1764 หรือเมื่อประมาณ 258 ปีที่แล้วที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก่อตั้งโดยผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณจอร์จอาร์โนนะครับ แล้วในไทม์ไลน์ประเทศไทยตอนนั้นตรงกับพุทธศักราช 2307 นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ใกล้จะเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็เรียกได้ว่าตรงกับพระเจ้าเอกทัตแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง แห่งอาณาจักรอยุธยาเลยนะครับ โอ้ my god เก่ามากๆเพื่อนๆ ถ้าในประเทศไทยเนาะแบบที่ผมเล่าให้ฟังนะ ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 นะครับ และแบรนด์นี้นะครับมีความเป็นมายังไงนะครับ ก็ คุณจอร์จอาโนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อน กับคุณอับราฮัมหลุยปีเก้นะครับ คุณอับราฮัมหลุยปีเก้และคุณจอร์จอาโนเนี่ยเป็นช่างซ่อมนาฬิกาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็รู้จักกันแล้วก็เรียนรู้การทำนาฬิกามาด้วยกันนะครับ เขาก่อตั้งที่ประเทศอังกฤษนะ แล้วตอนนั้นนาฬิกาเรือนแรก ๆของเขาคือทำนาฬิกาให้กับนักเดินเรือนะครับ นักเดินเรือนะครับ แล้วก็ผลิตนาฬิกาพกพา ผลิตนาฬิกากลไกนะครับ ซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีนาฬิกาควอตซ์นะครับ คุณจอร์จอาโนเนี่ย ก็ได้ สร้างนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงระดับโครโนมิเตอร์เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยลูกของเขานะครับก็ได้สานต่อกิจการแล้วปัจจุบันผลิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คนในวงการนาฬิกาเนี่ยก็จะถือได้ว่าแบรนด์นี้ปัจจุบัน Arnold & Son หรือว่าคุณอโนและลูกชายนะครับ เป็นนาฬิกาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทีนี้แล้วส่วนราคาล่ะ ราคาเท่าไหร่นะครับ แบรนด์นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นนาฬิกาหลักล้านนะครับ หลักหลายล้านนะอาจจะ 1 ล้าน 2 ล้านก็มีนะ มือ 2 ก็หลายแสนบาทนะครับ เป็นแบรนด์ระดับ high-end เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ คอนเทนต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นาฬิกากดติดตามให้ผมไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ